ทำไมเดือนนี้ค่าไฟมันแพงจังเลย สงสัยจังเลยนะว่าเขาคิดค่าไฟจากอะไร เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอแอนิเมชันเรื่องไฟฟ้าในชีวิตประจำวันกันค่ะ
ครูขา แล้วไฟฟ้ามาจากไหนล่ะคะ
ไฟฟ้านะครับจะส่งมาถึงบ้านเราเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมาย ซึ่งมีโรงงานไฟฟ้าหลายแห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ โรงไฟฟ้าแต่ละแห่งเนี่ยจะส่งไฟฟ้าไปยังพื้นที่ต่างๆสู่บ้านเรือน ความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าเมื่อผลิตจะมีขนาดที่ 13,800 โวลต์ และจะส่งเข้าสู่สถานีไฟย่อย เพื่อแปลงค่าแรงดันไฟฟ้าให้มีค่าสูงขึ้นเป็น 230,000 โวลต์ แล้วส่งไปตามระบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูง เนื่องจากแรงดันไฟฟ้าสูง สามารถส่งกระแสไฟฟ้าไปได้ไกล และมีการสูญเสียพลังงานไฟฟ้าน้อย กว่าแรงดันไฟฟ้าของสายไฟที่มีแรงดันไฟฟ้าต่ำ เมื่อสิ้นสุดระยะการส่งสายไฟฟ้าแล้ว ไฟฟ้าจะถูกป้อนเข้าสู่สถานีไฟ เพื่อย่อยในแต่ละท้องถิ่น และแปลงแรงดันไฟฟ้าให้มีค่าต่ำลง เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการและการใช้งานก่อนจ่ายเข้าสู่บ้านเรือนคือ 220 โวลต์ และส่งต่อไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือน อย่างเช่นทีวีเครื่องนี้เลยอะจ๊ะ
ที่ด้านหลังทีวีมันมีอะไรเขียนอยู่เหรอครับครู
อ๋อ เขาเรียกว่าฉากแสดงกำลังไฟฟ้าครับ เป็นข้อมูลให้พวกเราได้รู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้ใช้กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่ ใช้ความต่างศักย์ไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ ผลิตที่ประเทศอะไร และข้อมูลการผลิตอื่นๆครับ
คำว่าความต่างศักย์นี่หนูจำได้ค่ะ ที่ครูเคยสอนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าและความต้านทานไฟฟ้า ก็คือสูตร V เท่ากับ IR ใช่ไหมคะ แล้วกำลังไฟฟ้ามันคืออะไรคะครู
กำลังไฟฟ้า คือพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในหนึ่งหน่วยเวลา มีหน่วยเป็นระบบ SI เป็นจูลต่อวินาที ซึ่งเราคุ้นเคยกับการเรียกโวลต์ กำลังไฟฟ้าจะสามารถเขียนความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าและเวลาได้ คือกำลังไฟฟ้าเท่ากับพลังงานไฟฟ้าหารด้วยเวลาที่เป็นวินาทีไงล่ะจ๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปจะระบุกำลังไฟฟ้าไว้ เช่น เตารีดมักจะมีตัวเลขบอกกำลังไฟฟ้าเท่ากับ 2,400 วัตต์ การต้มน้ำ กาต้มน้ำมีกำลังไฟฟ้า 1,800 วัตต์ พัดลมมีกำลังไฟฟ้า 19 วัตต์ ส่วนทีวีของเราเครื่องนี้ก็ระบุไว้ว่ามีกำลังไฟฟ้า 75 วัตต์ ก็คือใช้พลังงานไฟฟ้า 75 จูลต่อ 1 วินาทีนั่นเอง
ครูครับ แล้วถ้าเราเปิดทีวีทิ้งไว้ทั้งวัน เราจะเสียค่าไฟมากไหมครับ ที่บ้านของผมคุณแม่ให้ผมปิดแอร์เมื่อตื่นนอน แล้วคุณแม่ก็บอกว่าถ้าเปิดแอร์นานจะเปลืองไฟ และเสียค่าไฟแพงขึ้น แล้วถ้าผมเปิดทีวีทิ้งไว้นานเท่าเปิดแอร์ จะเสียค่าไฟเท่ากันไหมครับ
ฉากที่ 12 การเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้นานๆ ยังทำให้เราเปลืองไฟอีกนะครับพายุ แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดจะกินไฟไม่เท่ากันจากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T ถ้าเราสลับความสัมพันธ์เราจะได้สูตร W เท่ากับ PT ซึ่งหมายความว่าถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟฟ้าสูง เราก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าสูงตาม เช่นเดียวกันไงครับ เราสามารถนำค่าพลังงานไฟฟ้าและกำลังไฟฟ้ามาคำนวณค่าไฟฟ้าที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนได้ โดยค่าไฟฟ้าจะคิดจากพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมดในราคาต่อหน่วย หรือเรียกว่าค่าไฟฟ้าฐาน เรียกสั้นๆว่ายูนิต นอกจากนี้ยังรวมค่าบริการรายเดือน ค่าไฟฟ้าผันแปร และภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปด้วย การคิดค่าไฟฟ้าที่ใช้ในแต่ละเดือนนั้น นอกจากจะคิดจากพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดที่ใช้แล้ว คือ ค่าไฟฟ้าฐาน และยังรวมค่าบริการรายเดือน ค่าไฟฟ้าผันผวน คือ FT และภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย
หนูเคยเห็นบิลค่าไฟที่บ้านของหนู มันมีรายละเอียดค่าบริการตามที่ครูบอกเลยค่ะ คุณพ่อของหนูบอกว่าบ้านเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชิ้น เลยทำให้ค่าไฟยิ่งสูง ยิ่งถ้าเป็นหน้าร้อนค่าไฟก็จะแพงกว่าเดือนอื่นๆด้วยค่ะ
การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องคำนึงถึงความประหยัด เนื่องจากค่าไฟฟ้าที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือน คิดจากพลังงานไฟฟ้า จากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ทั้งหมด ซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ขึ้นอยู่กับกำลังไฟฟ้า และระยะเวลาที่เราต้องใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้น ดังนั้น การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ให้ประหยัดจึงควรพิจารณากำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น การเลือกหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบผอมขนาด 18 วัตต์ ซึ่งมีความสว่างเท่ากับหลอดไฟฟ้าขนาด 20 วัตต์ แต่ใช้พลังงานน้อยกว่าเมื่อใช้ในระยะเวลาที่เท่ากัน
ครูสิงห์มีคำแนะนำอะไรให้ผมกับณัชชาเกี่ยวกับการประหยัดไฟเพิ่มเติมไหมครับ
การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ควรเปิดเฉพาะเวลาที่ใช้งานเท่านั้น และควรถอดปลั๊กหรือเต้าเสียบเมื่อไม่ได้ใช้งาน การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านอกจากนั้น จะต้องใช้งานให้ถูกต้องและประหยัด แล้วยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ จริงๆแล้วความรู้เรื่องไฟฟ้าในชีวิตประจำวันเรามีอยู่มากมาย เรื่องที่เราคุยกันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจ เช่น การต่อวงจรไฟฟ้าในบ้าน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในวงจรไฟฟ้า เช่น ตัวต้านทาน ไดโอด ตัวเก็บประจุ และทรานซิสเตอร์ ยกตัวอย่างเช่น ไดโอดเปล่งแสง หรือ LED ทำด้วยสารกึ่งตัวนำที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน และปล่อยแสงสว่างออกมาทันที หลอด LED ถูกพัฒนามาให้ใช้งานได้แตกต่างกันไป แม้ว่าจะเป็นหลอดไฟรถยนต์ หลอดไฟธรรมดา โทรศัพท์มือถือ ป้ายไฟ LED และจอทีวีที่เราดูอยู่ ก็เป็นหนึ่งใน LED ที่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เรานำมาใช้เช่นเดียวกัน
ขอบคุณค่ะครู วันนี้หนูกับพายุได้รับความรู้มากมายเรื่องพลังงานไฟฟ้าจากครูเลยค่ะ
ยินดีจ้ะ งั้นเรามาดูทีวีกันต่อเนอะ รายการนี้สนุกมากเลย ครูชอบดูบ่อยๆ ได้ความรู้ด้วย